ทดสอบ หนึ่งสอง เจ็ดเจ็ดรอรอเจ็ด รอรอ test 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 ติดครับติดครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมทุกคนนะครับเฮ้ย ได้ยินไหมครับได้ยินใช่ไหมครับได้ยิน โอ้ดีใจครับ อ้าวเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยพร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้าที่รัก
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับผมอยู่ตัวอย่างก็เดี๋ยวเล่นตลกให้ฟังครับ ฮัลโหลฮัลโหล ครับผมเฮ้ยพร้อมยังพร้อมยัง ส่งส่งส่ง โอเคครับผมเร็วครับเงียบแล้วครับ เงียบแล้วครับเร็วแล้ว อ่ามา ก็เดี๋ยวเล่นตลกให้ฟังนะครับผมก็สวัสดี แนะนำตัวก่อนไหมชื่อชื่ออะไร
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อมะปรางค่ะอยู่คณะดุริยางคศาสตร์ค่ะ
ครับผมครับ เป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นไงบ้างปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขอบคุณสำหรับฟังดีทุกคนตบมือให้ น่ารักที่สุดเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ปีนี้อายุยี่สิบปีค่ะ
ไม่น้ำหนักครับผม
ปากคอเลาะลายนะเราอะ
ครับผมครับ
ช่วงช่วงนี้หนาวเหรอคุณอะ
ทำไมครับ
ฟันออกปากเลยนะ
ฟันผมเหยินครับฟันผมเหยิน ครับผมไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็
เอ่อได้ข่าวได้ข่าวได้ข่าวมาคุณเป็นคนอีสานถูกไหม
ครับผมคนอีสานครับ
คน คนอีสานนี่ต้องพูดภาษาอีสานคล่องถูกไหม
ครับผมครับ
คุณแม่ภาษาอีสานพูดว่าไงคะ
ยี่แม่ยี่แม่
คุณพ่อ
ยี่พ่อ
น้องสาว
เอ่อยี่ล่ายี่ล่ายี่ล่า
แล้วแล้วเมีย
ยี่เหี้ย
โดนล้างจานแน่มึงวันเนี้ย
ทำไมครับ อ้าวงงเลยนะทำไม
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันมึงพูดอะไร ก็ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเดี๋ยวต้องซื้อดอกกุหลาบมาให้ใช่ไหมครับ
โอ้
ก็ไม่ต้องเอานะผมถ้าสำหรับดาวผมเขาขอเป็นกล้วยเป็นอ้อยอะไรก็ได้นะครับผม
นี่นี่นี่โชว์พระ
ครับผมครับ
โชว์พระคุณหน่อย
อ๋อพระครับ อ๋อ
ห้อยมาเต็มคออย่างนี้ตก
ในรูปนะ
ฮะ
ใจเย็นดิ
มึงก็อย่าแย่งแย่งกูเล่นดิ
มึงแย่งกูล่ะ
นี่เอาใหม่เอาใหม่
เอาโอเคโอเคได้ได้ได้
นี่โชว์คอที่คอที่คอ
ครับผม
ห้อยพระมาขนาดนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอน
น้ำไม่ไหลอยู่แล้วกูจมลงไปข้างล่างเลยหนักพระไอ้เหี้ย เรื่องปกตินะ ในรูปแค่ออเดิร์ฟไงผมเอามาเม็ดเดียว นี่ผมเอามาเป็นพวง ก็อะไรกลับอะไรแป๊บหนึ่งดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ รอก่อน
ก็ได้ข่าวร้องเพลงได้ใช่ไหมครับร้องเพลงได้ไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคณะดุริยางค์
อ่าอยากฟังไหมครับ <laughs> พูดถามไปงั้นแหละ
อย่าลืมดอกกุหลาบนะคะไม่ใช่กล้วยอ้อย
ใช่ครับ ผมชินแล้วครับเสียงกรี๊ดผมชินแล้วครับไม่ต้องกรี๊ดบ่อยนะครับ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้น เข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจ สัก กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ทุก ให้กับฉัน มันไม่มีค่าอันใด ไม่มีทางจะทำให้ฉัน นั้นรักเธอ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับเลย งอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่พลันผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับแล้ว ลืมคนคนนี้จงไปเสียทีทุกทาง อย่าค้างคา อย่าเสียใจ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เธอจะเจอคนที่ดี
อ่านะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็เหมือนฉายานะครับผมคล้ายๆพี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับคนนี้
ไม่เลิกนะมึงอ่ะไม่เลิกนะ
คนนู้นกระเดือกทองคำครับผม ไม่ถามเหรอ
ให้ให้กูตบว่าอะไร
แล้วอะไรแล้วอะไรแล้วนี่เหมือนอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าพี่โป่งเนี่ยเขาเรียกกระเดือกทองคำครับ
แล้วแล้วทำแล้วกูล่ะ
ตุ่มทองคำ กูหาคนเดียวก็ได้ก็
ซะหน่อยซะหน่อย
ฟังเขาร้องไปแล้วเดี๋ยวผมก็มีเพลงมาร้องฟังเหมือนกันนะผมก็ อ่าเป็นเพลงเพลงผมเองครับผมแต่งเองครับผม
อ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาแต่งเอง
ครับผม
และจะนำมาร้องในวันนี้ถูกไหม
เออพูดไปเมื่อกี้ไง
อ๋อ
เออ ก็เดี๋ยว เพลงนี้ก็แต่งให้ผู้หญิงที่ใจร้ายทุกคนด้วยนะครับผม ถ้าเธอคนนั้นไม่รักผมจริง จะเป็นผู้หญิงชอบคนมีตังค์ ส่วนตัวผมนั้นไม่หล่อไม่รวยไม่ดัง ไม่มีสตังค์จะเอาจะมาแอบอิง ส่วนเธอผู้หญิงที่หน้าตาดี มีเกียรติศักดิ์ศรีผู้คนต่างมอง จะเป็นที่รักผู้คนมากมายหมายปอง อยากเป็นเจ้าของคุ้มครองเพียงเธอคนเดียว เป็นผมที่พลาดเองเป็นผมที่พลาดไปคิดจางไปเด็ดดอกฟ้า สุดท้ายก็ผมเองที่ต้องมาเสีย เปล่งวาจา เธอบอกว่าผมไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งรถไม่มีมอไซค์ไม่มีอะไรจะทำให้เธอนั้นดีขึ้นได้เธอบอกว่าผมไม่มีปัญญาและตัวผมนั้นไม่มีราคาอย่าเด็ดดอกฟ้า ส่วนตัวผมนั้นมันมีแค่ใจจะเอาอะไรพยายามไปหาจะไขว่จะคว้าเอาเธอมาให้ได้ และตอนสุดท้ายก็ทำมาได้คนอย่างผมก็เช็ดน้ำตาอยู่ดี ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ